โอ้
หิวว่าพี่กล้านะมามาเดียวนี่เขาเจ้ากล้า
สบายดีตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย
หิว
ไห้ที่หกแล้ว
เขาเนี่ยเอ้ยไม่เท่า
ไปหาดำหน้าพู นี่มาอะไรพี่น้องเอ้ยหาก็ไปเล่นน้ำมา
จะไปใส่ห่วงเว้ยพี่
ห่วงมันเป็นยังไง
บรรยากาศตอนแรงๆเสียงเขียดจะหน้าห้องแอดแอดแอด
เขาจะว่าห่วง บางคนมันลูกคือ เอาสิว่าคอน้ำขอได้มัดก้ากันนี่ไปไข่เอาโลดพี่ไป
โอ้
ของ
น้ำเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
มันลูกต่ำเนาะ ตกออกลูก บ่ได้ลูก ภาษายังละหากูบ่ฮู้
น้ำเต็มพอดีดำเลยนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาแจ้ง ค่าเด็ก
เขาว่า
ๆเด็กๆได้เงินได้มื้อนี้ ป้าแพนซัพพอร์ตอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กูก็บ่ฮู้กูก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่กูก็บ่จักคือกัน กูยินแต่เขาเจ้าเว้า บ่ตกออก ก็บ่ไปแล้วเหรอ
ให้ที่หก กันดำใส่แล้วก็สี สีแบบ เขียวๆเลยเนาะพี่น้องเนมลงมา ป้าแพนซัพพอร์ตเด็กๆอีกแล้วมื้อนี้ สี่ร้อยบาท ฮะ
อืม
หญ้าขาปิ้ง
เราสิพังแซ่ๆพังยังสิจื้อเนาะ
ได้ก็ขอบคุณป้าแพนหลายๆเด้อที่ซัพพอร์ตเด็กๆ
อีกหน่อยก็ สิบ่คำแล้วบ่สะดอง
ค่ำแล้วเด้อ สี่โมงสิฮอดห้าโมงแล้ว
ยามมันหาโมงเลยสิ จะใช้โมงแล้วสิ
นี่พี่น้อง
คำแล้ว
ไฮใหญ่เด้อนี่ หน้าหน้าผู้ใดเนาะต้นเดียวต้นเดียวไปสิสุดแล้วผู้
ใช่
ผู้เด้ผู้
นี่
อืม
เราใส่
เอา
มาดำดำเออดำไม่ไหวโนจะเมื่อเลยนี่นะจังนกก็เมื่อนี่ดับไปหอดวังนี่แล้วเมื่อ
อืม จะน้อยก็เมื่อแล้ว
เออ
โอ้ย
ข้าวดำใช่เออ
ป้าแพนฝากเงินมาให้สี่ร้อยพี่น้องเอ้ย
นอนอยู่ที่น้องนัดละน้องอันนัดเลย
นอนน้ำไอ้เนยจ้ะน้ำเจียวเนย
น้องนัดมาเอาเงิน ป้าแพนฝากเงินมาให้
อืม
นี่ ไป
หัวได้เถอะ
เออ
ไปไหน
มาดำหน้าเลยเงิน
น้องมือเดียวหนึ่งอู้ได้เงินเลย
อืม
ป้าแพนฝากเงินให
สิผ้าดำก็จะได้เงินนะ
้
โอ้ย
บ่มีผู้ใดเอาให้ได้ อืม
นี่ผ้าดำเลยได้เพิ่นก็ได้
<laughs> ป้าดำได้สิเมื่อเลยบ่
สบายดีปะลุงดู
เออ
นี่ <laughs> ไปไว้เด้อทางน่ะบ่ได้เงินเด้อ
นั่นพูดจังพูดเนี่ยก็สบายดีก่อนเลยผู้อยู่ไกลๆผู้ มานะแม่เราบัดนี้ดำไว้ไว้ เออ
โอ้ยหัวจะได้หัว
ฮะ
ร้านจะอ่อนมันไม่ใหญ่อ่อนเอ้ย
งั้นที่ได้เงินสำหรับการหลายๆเลย
<laughs>
ร้านก่อย
เอากาหลายๆแน่เพิ่นว่า
เออเออเรียกว่าก่อนจีดำจีได้หลายนี่
เขาจะได้เงิน
เราจะได้เงิน เราดำนา โอ้ยคนบ่เคยดำนาเออดำอยู่ดอกดำละหน่อยนี่บ่ได้ทุนคือเนย
ดำเล่นๆเลยก็ไปตามภาษา
เออเล่นลายกลัวดำ
เนยนี่บ่ว้าวเลยเนยนี่เกี่ยวหญ้าก็เป็นเกี่ยวข้าวก็เป็น ดำนาก็เป็น เป็นเบิดนะ
มันทนมันมาทนมัน
ผู้ใดว่าเก่งว่าทนน่ะมาแข่งกันโลดกับน้องเนย ว่าเรื่องย่างนี่นะ ผู้ใดพาไปฮอดไสไปฮอด ไปฮอดเบิดนะแต่แต่อายุ สามสี่ ปีนั่นนำหลังเขาน่ะปู๊ย
อืม
หอบทีบหอบแดน
จริง
ไม่แห้มเลย
<laughs>
บ่
ไปลิ้นนอนแห้ม
มีผู้นำบ่มาอีกทิศหนึ่ง บ่มา
เธอนอนอยู่พุ่นแหละ
เฮ้ย
ไปแห้มได้ไหมนี่กะ ไปแห้มอยู่บ่
อืมระดับเดียวได้
เพิ่นเอาน้องนักชาไปนำน้องนักชาผู้ใหญ่ไปนำ มือบ่อย
เอายาจ้าไปฝึก
อืออันนักชาไปคือ ผู้ใหญ่เออที่ไปนำมา
พวกนั้น
อืม
นี่หลังอยู่นี่ก็ได้
เสียทีหลังมือนบเอาเด้อ
มาเด้อมาเอาเด้อ
ไว้ไว้
คอยเอาเด้อ
ไผสิเอาก่อนบาดนี้ อีเนยบ่จักสิมาเอาก่อนได้ได้เอิ้นเสี่ยวมานะแม่
ก่อนโลด
มาเด้อ
เงินกิโลได้อีกหน่อย
เออเอาก่อนนัดโลดเอาก่อนเสี่ยวโลด
ก่อนเนยโลด เนยมามันกิโลนี่เลย
อืม
เอาผู้เดียวบ่เลย
เตรียมโตเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะให้น้องนัดก่อน ถือ
ขอบคุณเพิ่นนะแม่
ขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณป้าแพนหลายๆ ไผเนาะต่อไปบัดนี้เนาะ เนยนี่พันกีบเนยนะ เนาะเนย
พากันหัว
น้องนาชาติห้าร้อยกีบ
ป้าแฟนฝากเงินมาให้อีกแล้วน้องเนย
ขอบคุณค่ะเด้อจ้าป้าแพนให้ป้าแพนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าป้าแพน
นี่ได้ไปร้อยหนึ่ง
เออฟังแล้วไหนร้อยจ้ะ เราว่าเป็นเด้
น้องดีเศร้าบาท ไปน้องนาซ่าเนาะบัดนี้ อ่ะเบิ่งดู
แม่นบ่เบิ่งเบิ่ง
ตอนนี้ น้องนาซ่าได้เงินกีบบ่มีเงินบาทเงินกีบนำเงินบาทนำ แม่น
สองหก
โอ้ยจะแปะ
สอง
ขอบคุณด้วยจ้ะแม่แน่น
ป้าแพน <laughs> ป้าแพนฝากเงินมาให้
ขอบคุณด้วยจ้ะป้าแพน
น้องลีด เอาไปหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณ
ผู้ใหญ่ยังแบบบ่เป็นจ้ะ เออบ่ตอน เนย
บ่ทอดเจเนยซ้ำ
เออเนยว่าเป็น
ขอบคุณนะจ๊ะป้าแพนให้ป้าแพนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะป้าแพน
ไป
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ไป นี่แหละผู้เพิ่นดีใจเพิ่นได้เงิน มีถุงอยู่บ่ใส่ถุง
ส่งไว้โลด
นี่
ใช่แล้วไปค้างเขาไว้
อันจะไปเอากับคุณด้วยดีเขาไฟมึงมาเอาเด้อ
ไปนะแม่ดิ ไปนะแม่ หน้าไผหน้ามัน
ยาเตรียมกะ
ดีใจ
โอ้ยเอาไปฝาก บ่ฝากน้ำกู
ดำจังน้อยจังมืออ่ะนี่
เพิ่นได้เงินไปซื้อขนมอะไรทางนั้นก็ได้
ถอยหลังมา
ขอบคุณแฟนๆหลายๆเด้อที่คอย support คอย support ตลอด ขอให้เด็กๆมีกำลังใจ
ไปสิด้านหน้ามึงกูเอาใหม่เด้อสอได้
อืม
ไหนก็ ทำไมคนมันเลย ป้าแพน เออ ป้าแพนมันบอกไป มันลง
ดำก็ส่ำนี้ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ของพายก็หนาหน้าเขาก็ใหญ่ๆนะ ป้าไปให้เด็กน้อยป้าเอาไปหาพวกหมัดมาดำเหมือนบุพ่อ
ไปเลย
แล้วเอาไปร้อยแต่ลูกชิ้นลงมาเด้อ
<laughs> เป็นแต่สิรอดอยู่ติเนาะ
บ่รอดดอกดีเอ้ยเอาไป
ถ้าสิแบกลงมา
มีดจะมีในรถไฟรถเข็น เห็นสิ
บ่ย่านเป็นหยัง
อันนี้ก็ได้หกไห้อยู่เนาะ หกไห้
ดำดำ
ไปคนเดียวพอ
หาแดดทางหน้ามันแหลกเดี๋ยวเพี้ยนแหลนเลย
นัดก็หาโมงยังบ่ทันกลับ
ดิน
ไปแล้วมันตกคุณเหรอ
มันแหละมันต้องกี่ต้มเลย
ปีนี้เขาโรงเรียนอยู่บ้านใหม่แล้วเนาะ
จักฟังเบิ่งสิไปเก่าอยู่ใจ แม่มันมากับเมื่อบ้านเมฆคือเก่า
เออแม่นมาละเมื่อบ่
แม่น แม่มากับเมื่อ
เที่ยวไปก็มาสิ
อืมเที่ยวไปเที่ยวมา คนสองบาท
เออ
อืม
เดี๋ยวไปเนาะ
ได้อยู่ดอกมันบ่ได้อันนั้นแอบบ่ได้ล้างได้ มันอันนั้นมันใหญ่จักควม
คน คนเคยอยู่พอแห้งแล้วเนาะ
อยู่เคยอยู่ บ่หายบ่หอก
ปวดเมื่อยแปลกมัดกะ ทางบ้านใหม่ก็ฝนบ่ตกว่าซั่นตกแต่แถวนี้ พอได้ดำทางจุมเฮาทางใดไผมากอะ
เพราะว่าลิ้นเย็นห่วยๆเนาะ
ไผมากอะ น้ำคือหลายแท้ว่าซั่น
ตกตอนแรก
เออมันตอนแรกมาผัดหอนหายก็ไม่ยาก
ช่วงบ่มีดอก
อ้าว
สองสามมื้อต่อหน้าบ่มีดอกอีกสี่ห้ามื้อพุ่นละสิมาอีก
บ่มาเทื่อรอบหน้าพุ่นเด้อเนาะ
คนที่ห่างก็แล้วคนนี้ อยู่กัน
บ่ห่างหรอกก็ลิ้นเรื่อยๆหั้นแหละ
มันหักพอได้เนาะ หักพอได้น้ำ
พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
ยอมมันแย่มตกพอ
พอกันใหม่พี่น้อง
ดินลาย
ดำหน้าก่อนพาจากแล้ว แล้วอันนี้ก็จะได้ขึ้นน้องเลย จะกะยังลายอะไรอยู่ในตา มื้ออื่นได้ลก ลกกะอีกมื้ออื่น
ก้นออกมา มันสิดำเบิดบ่น่ะพูดพูดพูดไปดำที่ก้นออกมาผูดำที่มัน